ครับวันนี้จะมาปลูกเฟิร์นสไบนางกันนะครับ เฟิร์นสไบนางนะครับแล้วก็แถวดินที่ที่ปลูกเราก็ใช้ มะพร้าวสับสองส่วนนะครับ ใบก้ามปูหมักอีกหนึ่งส่วนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราปลูกกันครับ ครับผมจะปลูกในเข่งนะครับ ในเข่งเพราะเดี๋ยวเขาจะออกรอบตามรูนี่เขาจะออกต้นมานะครับ แล้วเราก็จะสวยมากครับ ประมาณนี้ครับ ครับดินที่เราผสมเสร็จแล้วก็ใส่ไปเข่งสักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวใช้เข่งตัวนี้เดี๋ยวจะเขาจะแทงใบออกตาม รูๆนี่ครับจะสวยมากครับ แล้วเราก็เอาสไบนางของเรา ปลูกเลยนะครับ เนี่ยครับ ใส่ไปแล้วดิน ดินที่เราเหลือนะครับ ใส่ให้รอบนี่เลยนะครับใส่ให้รอบเสร็จก็ เอาไว้สักแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ เนี่ยครับเราใส่ให้ให้เรียบร้อยเลยครับ ให้รอบนี่เลยนะครับ แล้วก็รดน้ำวันละครั้งก็พอครับตรงนี้ หน้าฝนนี้ไม่ต้องรดเลยก็ได้ ครับแล้วเดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับปลูกเสร็จก็เป็นอย่างนี้นะครับหาที่วาง แล้วแขวนไว้ก็ได้ครับประมาณ แดดสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังดีนะครับเดี๋ยว ถ้าใหญ่กว่านี้เมื่อไหร่ครับจะคอยถ่ายดูเรื่อยๆนะว่าเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับเฟิร์นสไบนางครับตัวนี้ปลูกมาหนึ่งเดือนกับสิบสองวันนะครับนี่ ตัวนี้คือใบชุดใหม่เขาเกิดมานะครับตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ผมปลูกแดดครึ่งวันเช้าครับใครจะปลูก ไม่มีครึ่งวันเช้าอย่างนี้ก็ แดดเต็มวันนะครับก็แสดงสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แดดเต็มวันนี้ดีนะครับตัวนี้ของผมนี่คือ พอช่วงบ่ายไปแล้วจะโดนบังแสงนะครับก็ ใครจะปลูกก็ลองเลือกดูครับตามทำเลที่บอกนะครับครับสวัสดีครับ นี่ครับเฟิร์นสไบนางครับตัวนี้ปลูกมาสามเดือนกับสิบเก้าวันนะครับนี่ครับ ก็งามนะครับยาวแล้ว นี่นะครับ ตัวนี้คือช่วงนี้เขาเข้าหน้าหนาวเขาแดดก็เปลี่ยนทิศเขาก็ได้รับแดดนะครับประมาณถึงบ่ายสามนะครับเช้าถึงบ่ายสามก็ยังอยู่ได้นะครับ นี่ครับ ถ้ามันมีใบไม้ใบอะไรก็ควรจะเปลี่ยนหรือหาสแลนมาขึงช่วงนี้นะครับ ถ้าแดดกลับมาเหมือนเดิมก็เอาสแลนออกประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เขาก็เริ่มมีไหลแล้วนะครับ นี่นะครับ เยอะเลย นี่ครับไหลไปตรงนี้เราไปปลูกได้นะครับที่ผมเคยทำคลิปนะครับขยายพันธุ์สไบนางนะครับ ใครอยากลองขยายพันธุ์ก็ลอง ไปดูคลิปเก่าๆดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เนี่ยครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ